พระวิกรมาทิตย์เป็นกษัตริย์ปกครองเมืองอุชเชนี มีความสามารถในการศึกและความสามารถในด้านการปกครอง ส่วนเวตาลนั้นเป็นปีศาจจำพวกหนึ่ง ได้สิงอยู่ในศพและอาศัยในสุสาน เหตุที่นำให้พระวิกรมาทิตย์ได้มาพบกับเวตาลนั้นก็คือ พระราชาทรงกลแก่โยคีสานติศีล ผู้ผูกอาฆาตแก่พระบิดาของพระองค์ และประสงค์จะเอาชีวิตของพระองค์มาแทน โดยโยคีทำอุบายปลอมตนเป็นพ่อค้านำผลไม้ที่ซ่อนทับทิมล้ำค่าไว้ภายใน มาถวายพระราชาทุกวัน จนรวมได้เป็นทับทิมกองใหญ่ เมื่อพระวิกรมาทิตย์ให้สัญญาว่าจะกระทำการตอบแทนตามที่พ่อค้าประสงค์ สานติศีลจึงเผยตัวว่าเป็นโยคี กำลังทำพิธีอยู่อย่างหนึ่งในป่าช้าริมแม่น้ำโคทาวรี และต้องการให้พระราชานั้นไปนำศพที่แขวนอยู่บนต้นอโศกในป่าช้ามาทำพิธีให้สำเร็จ พระวิกรมาทิตย์ทรงรักษาสัญญาแม้จะทราบแน่ชัดว่าสานติศีลกำลังตั้งพิธีจะทำร้ายพระองค์
เมื่อพระวิกรมาทิตย์ไปถึงต้นอโศก พระวิกรมาทิตย์ก็ทรงเห็นศพและก็ทรงทราบทันทีว่าศพนั้นคือเวตาล พระองค์ทรงปีนขึ้นไปตัดกิ่งไม้จนเวตาลตกลงมา แต่เวตาลก็ลอยกลับขึ้นไปได้ดังเดิม เป็นเช่นนี้อยู่หลายครั้ง แต่พระวิกรมาทิตย์ก็ทรงไม่ละความพยายาม จนในครั้งที่เจ็ด เวตาลจึงยอมให้พระองค์จับใส่ย่ามก่อนจะเดินทางไปพบโยคี จากนั้นเวตาลได้กล่าวว่า พระองค์ผู้เป็นพระราชาจงจำภาษิตโบราณไว้ว่า ลิ้นคนนั้นตัดคอคนเสียมากต่อมากแล้ว ในเวลาเดินทางนั้น ข้าพเจ้าจะเล่านิทานเล่น เพราะปราชญ์ผู้มีความรู้ย่อมใช้เวลาของตนในเรื่องหนังสือ มิใช่ใช้เวลาการนอนและการขี้เกียจอย่างคนโง่ ในเวลาเล่านิทานนั้น ข้าพเจ้าจะตั้งปัญหาถามพระองค์ และพระองค์ต้องสัญญาข้อนี้เสียก่อน
สุดๆแล้วมึงเอาลงข้างล่างเอา
ข้าพเจ้าจึงจะยอมไปด้วย คือ เมื่อข้าพเจ้าตั้งปัญหา ถ้าพระองค์ตอบ จะเป็นด้วยกรรมในปางก่อนบันดาลให้ตอบ หรือด้วยแพ้ความฉลาดของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าล่อให้ทรงแสดงความเย่อหยิ่งว่ามีความรู้ก็ตาม ถ้าตรัสตอบปัญหาข้าพเจ้าเมื่อใด ข้าพเจ้าจะกลับไปอยู่ที่ของข้าพเจ้า ต่อเมื่อพระองค์ไม่ตอบปัญหาเพราะได้สติ หรือด้วยความโง่เขลาของพระองค์ก็ตาม ข้าพเจ้าจึงจะยอมไปด้วย ข้าพเจ้าขอทูลแนะนำเสียแต่ในบัดนี้ว่า พระองค์จงสงบความหยิ่งในพระหฤทัยว่าเป็นผู้มีความรู้ เมื่อเกิดมาเป็นคนโง่แล้วก็จงยอมโง่เสียเถิด มิฉะนั้นพระองค์จะไม่ได้ประโยชน์ ซึ่งนอกจากข้าพเจ้าแล้ว ไม่มีใครจะอำนวยได้
พระมหากษัตริย์ผู้แพ้จากสงคราม หลังจากที่เขาได้หนีออกจากเมืองของเขามา ได้เดินเข้ามาลุยในป่า ลุยมาเรื่อยๆ ลุยมาพร้อมกับมเหสีของเขาเองและธิดาผู้เป็นที่รัก เดินมาเรื่อยๆ จนพบกับหมู่บ้านโจรแห่งหนึ่ง
นี่ทั้งสองคน เดี๋ยวพ่อจะไปขอความช่วยเหลือจากหมู่บ้านแห่งนั้นนะ ขอให้พวกเจ้าทั้งสองคนเข้าไปหลบหลังพุ่มไม้ เดี๋ยวพ่อจะกลับมาหา
ค่ะ
รับทราบ รับทราบค่ะ
ด้วยความหิวโหยและความไร้ที่พึ่งพิง ท้าวมหาพลได้เดินเข้าไปเพื่อสอบถามหาความช่วยเหลือในบ้านหลังนั้น
สวัสดีครับ พอจะมีใครช่วยเหลือพวกเราได้ไหมครับ
ดูท่าเจ้าเป็นคนที่แต่งตัวดีนะ มีทรัพย์สินอะไรมาแลกเปลี่ยนไหมล่ะ
ข้าไม่มีหรอกท่าน ทรัพย์สินที่ท่านเห็นอยู่ มันเป็นของราชวงศ์ของข้า ข้าให้ท่านไม่ได้หรอก
ฮึถ้าเจ้าไม่มีเราคงต้องเอาชีวิตเจ้ามาแลกเปลี่ยนแล้วล่ะ
อ้อช่วยข้าด้วย
ฮ่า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 ในที่สุดทรัพย์สินของพระเจ้าก็เป็นของข้าแล้ว
เมื่อพระมเหสีและราชธิดาเห็นดังนั้นแล้ว ก็ได้กลัวมาก
ลูกจ๋านี่มันหมู่บ้านโจรนี่นาเรารีบหนีเข้าในป่าดีกว่าเร็วๆลูก
จากนั้นนางทั้งสองคนก็ได้หนีเข้าไปในป่า
เผอิญมีพระราชาพระองค์หนึ่ง ชื่อท้าวจันทเสน เสด็จออกมายิงสัตว์ป่ากับพระราชบุตร กษัตริย์ทั้งสองทรงไปตามแนวป่าและทรงเห็นรอยเท้าหญิงทั้งสอง ก็ทรงหยุดดู พระราชบิดาตรัสว่า
รอยเท้าหญิงสองคนนี้ทำไมมาอยู่ในป่าแถบนี้
พระราชบุตรทูลว่า
รอยเท้าเหล่านี้เป็นรอยเท้าหญิงสองคน รอยเท้าชายคงจะโตกว่านี้
พระราชาตรัสว่า
เจ้าของรอยเท้าเหล่านี้ ถ้าเป็นหญิงจริงอย่างที่เจ้าว่า แลน่าประหลาดที่หญิงมาเดินอยู่ในป่า ถ้าพบนางงามจริงดังว่า เจ้าจงเลือกเอาไปเป็นเมียคนหนึ่ง
พระราชบุตรจึงทูลตอบว่า
รอยเท้านางทั้งสองนี้มีขนาดไม่เท่ากัน ข้าพเจ้าจะเลือกรอยเท้าเล็กเป็นภรรยา ส่วนส่วนนางเท้าเขื่องนั้นคงจะเป็นสาวใหญ่ ขอพระองค์จงรับไปไว้เป็นพระชายาเถิด
ครั้นกษัตริย์ทั้งสององค์ทรงทำสัญญาแบ่งนางกันแล้ว ก็ทรงตามรอยเท้านางเข้าไปในป่า และก็ทรงพบนางทั้งสอง นางทั้งสองจึงเล่าเรื่องให้ทรงทราบ นางที่มีเท้าใหญ่คือพระราชธิดา ซึ่งทรงม้ากับท้าวจันทเสน และนางที่มีพระบาทเล็กก็คือพระมเหสี ขึ้นทรงม้ากับพระราชบุตร จากนั้นทั้งสี่องค์ก็เสด็จเข้ากรุง ท้าวจันทเสนและพระราชบุตรก็ทำการวิวาห์กับทั้งสองพระองค์ คือ พระราชบิดาทรงวิวาห์กับพระราชบุตรี และพระราชบุตรทรงวิวาห์กับพระมเหสี ที่เป็นอย่างนี้เพราะเหตุที่คาดขนาดเท้าผิด ลูกกลับเป็นเมียพ่อ แม่กลับเป็นเมียลูก ลูกกลับเป็นแม่เลี้ยงของผัวแม่ตัวเอง และแม่กลับเป็นลูกสะใภ้ของผัวแห่งลูกตน เวตาลเล่ามาเพียงเท่านี้ก็หยุดครู่หนึ่งแล้วกล่าวต่อไปว่า บัดนี้ข้าพเจ้าจะตั้งปัญหาทูลถามพระองค์ว่า ลูกท้าวจันทเสนที่เกิดจากธิดาท้าวมหาพล แลลูกมเหสีท้าวมหาพลที่เกิดกับราชบุตรท้าวจันทเสนนั้น จะนับญาติกันอย่างไร พระวิกรมาทิตย์ได้ทรงฟังปัญหาเวตาลก็ทรงตรึกตรองเอาไว้เรื่องพ่อกับลูก แม่กับลูก แลพี่กับน้องมาปนกันยุ่ง แลมิหนำซ้ำมีเรื่องแม่เลี้ยงกับแม่ตัว แลลูกสะใภ้กับลูกตัวอีก พระราชาทรงตีปัญหายังไม่แตก พอทรงนึกขึ้นได้ว่าการพาเวตาลไปส่งให้โยคีนั้นจะสำเร็จได้ด้วยการไม่ทรงตอบปัญหา จึงทรงนิ่งไว้ และรีบสาวก้าวดำเนินอย่างรวดเร็ว เมื่อพระวิรมาทิตย์ทรงนิ่งจากการที่เวตาลได้พยายามกล่าวยั่วยุให้พระองค์รับสั่ง แต่ก็ไม่สำเร็จ เวตาลจึงกล่าวเตือนพระราชาว่า โยคีสันติศีลต้องการลวงพระองค์ไปสังหาร โดยให้พระองค์กระทำท่าอัสดังคปนตต่อหน้าเทวรูป จากนั้นเวตาลก็ออกจากศพที่สิงอยู่ พระวิรมาทิตย์รีบเสด็จไปที่ป่าช้า นำศพไปมอบให้โยคี จากนั้นโยคีจึงบอกว่า
ข้าขอให้ท่านช่วยทำท่าอัสดางคำนบต่อหน้าเทวรูปให้ที
ถ้าอย่างนั้นข้าขอให้ท่านทำให้ดูก่อน แล้วข้าจึงจะทำตาม
ได้ งั้นข้าจะทำให้ท่านดูก่อน
เมื่อโยคีกระทำ พระวิกรมาทิตย์ก็ทรงชักพระแสงดาบออกมาฟันศีรษะโยคีขาดกระเด็นไป ในขณะนั้นก็มีทรงทรงมีเทพทั้งบริวารได้เสด็จลงมาอวยชัยให้พระวิกรมาทิตย์